กับทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เดินทางเอามาพี่ทุกคนเลยมาทางพักใหญ่ เสียงรถแล่นวุ่นวันวุ่นวันทุกคนเลยบอกว่าเอามาแปลงรถ รถเพ่ว่าแปลงลายย่างทุกคนเลยบีพี่จังมันก็ลม โซตกดุ เอามาบ้านตั้งแต่เช้าๆจนตะเว้นใกล้สิเที่ยงฮอดทุกคนเลย เพราะว่ารถเฮามาพ้น โซตกตลอดทุกคนเลย ตอนนี้ก็มาแปลงอยู่เฮิรนหัวหน้าแอด เฮิรนพานแอด เพราะว่า มาแปลงอยู่น้ำโคน้ำหมู่เดียวกันน่ะนะ ที่เว้ากันง่าย มื้อนี้ก็แดดจ้าแดดจ้างแต่ว่าหัวหน้าดอนก็โซนเข้าป่าแต่ว่าบ่ได้เข้ามื้อนี้รถเพ เออเพิ่นเข้าไปก่อน คาดว่า จักสิได้ไปนำหรือบ่นะทุกคนแปลงรถก็หนักเติบ สร้างเพิ่นกำลังแปลงกำลังเฮ็ด ทุกคนลายแนวปีนอยู่นะ โชว์น้อยแล้วก็ ลายย่างยังไม่ทันละไข่สเตอร์แล้วก็
เนี่ยมันกลัวแต่
ข้างในมันนะทุกคนมันมันทันม้าง
ไว้กูก็ได้ตี
เอามามาทุกคนตอนนี้ก็พากันกินข้าวได้ มาแปลงรถน้ำเพิ่นก็กินข้าวน้ำเพิ่นได้
อ่ะ
ผมพาข้าวน้ำเพิ่นได้มันนี่
เข้า
ก็
ของแท้ของแท้
ของแท้ได้ทุกคนเลย
อืม
พานแอดมานหมูป่า
หมานอยู่ว่า
<laughs> โอ้ช่วงนี้นี่ดวงดีเนาะดวงนี้เนาะ
แม่น
อืม
ก็พอได้กินปีนี้ตกมาปีนี้นะหมอมันทีมงานเท่านี่
<laughs>
มันมีเคยได้หมูมาสามปี <laughs> มาได้ที
สดเจ้ยปี
สดเชยเบอร์เฮอปีนี้
อ๋อขอให้มันมันตลอดไปเลย
กูงวดเลย นี่เด้อผักกับนะ ผักมะละได้
มาละ
โอ้พักมาละของเทเอามามาทุกคนกินข้าวกินข้าว
อื
โชะปลายมันมันเนาะ
โอ้เฮ็ดอัน
มันบ่รอบนี้
มันหลายคนเฮ้ยสิบสามคนพวก
มันโพด
เอามาแม่
เรากินได้แล้ว
สิบสามคนพวก
อืม
มีไว้เหรอ
สิบสามคนเนาะ
อืม
ฮะ
เฮ้ยจ้ะ
ก็ไม่ได้ไหวเลยมีไหวคนนี้นั่นน่ะเฮาโผล่ไปหันนั้นก็ขี้แต่ที่นั่น
ว่าช่วงนี้มันเริ่มได้นะคนก็เริ่มขึ้นป่าหลายเนาะ
แต่ว่าเขาจะน่าเขาเก็บเขา
อืมจะน้อยเขากิ้วข้าวกะ
ได้มันมีพวกนั้นนะเงียบกิ๊บเลย
คนกับบ่หลาย
ยังวันที่สี่
มีมื้อนะ
หมู
ที่ห้า
มันก็ได้
กินมันก็บกมา
ที่ห้าที่หก
เขาให้เขาล่ำยังแน่จ้ะ
ขนาดเลย
กินมันก็บกมา
เขามีเขากินเพชรจะมีเขากิน
เห็นได้คอยยังไปยิงน้ำ
เออสบายน้อยนึง
กินไปได้ เจ้าน่ะคาร่ำไปเลย
นี่ทุกคน
หลายแน่ได้ข่อย
คาร่ำเลยเนี่ย
เขาไม่กินเป็ดไม่กินผักบกบ่ให้กินอันนั้นไม่
เออเขาผักโป้งเขาก็มีเขากิน
เขาว่าแพ้มันสิเป็นปู
มา กินข้าวยากะซักมันก็แปลงรถต่อทุกคนนะ อันนี้ก็ตัวนี้ก็ถ้าชูน้อยมันตัวนี้ก็เนาะเออ นี่รถ เอ้าแล้วเป็นตะขี้
อืม
แปลงเป็น <laughs>
ทางมานี่คือสิพิลึกเนาะถือคือโบกมานี่
เออมันเป็นบางจุดได้
มันจุด
เออแต่ไข่เนี่ยแหละมันแดดล่ะ
คือจะซ้ำ
มีบ่อนหนึ่งได้ชุก
คือจะซ้ำขึ้นผู้มีม้อยเลย
ได้ลงไปชุก อ่า แต่โอ้ยไม่ช้ำไม่ช้ำไปผู้
นะ ซ้ำบ่
โอ้ไปผู้ในชุดยอด พังไปเรื่อยๆรถนี่ อืมตอนนี้ก็แกะ ท้ายกงไม้ทุกคนแล้วก็ท้ายเบิดเลย ท้ายเบิดชุดเลยเนาะ
ซื้อหลายนะ
ท้ายล้อแม็กมัน แล้วก็ ตัวนี้ก็ท้ายเลยทุกคนท้ายไม้เลย ว่ามันเบิดคัก ตัวเก่ามันมันเบิดคักเลยทุกคน
ดิฉัน
<coughs> ตัวนี้นะตัวไม้ตัวนี้
ช่วงนี้ค่ะ
ใส่ไม้
หลายอยู่แล้วเนาะ
เออจักสี ตักตาแต่ช้างมันสีไล่บางสีมันเท่าใดแหละ
เป็นไง ป่า
อืมตัวนี้ก็ กำลังประกอบทุกคน ได้ของไหม้บัดนี้
นั่นพี่ช้อนผู้สาว
<laughs>
หาผู้ที่ตุ้ยแล้ว
อ่า ดิวมันมักฮัก
หา
ดิวมันนี่ก็ฮักตลอดนะ
ช้อนผู้สาวหลายแค่นั้นเลย
เออ
เห็นเรือนูนหับเอา
มี มีโชมีช้อนมันก็ฮักนะอันนี้ มันฮักเลยเลย เพราะว่า ตัวเก้านะหูบีอันนี้มันก็ลื่นทุกคนมันลื่นแล้วตัวนี้นะ แล้วก็ดิวมันก็ฮักตลอด เปลี่ยนใหม่จ้ะ
หักดู ดิว
ตอนนี้กับแปลงเรียบร้อยทุกคนเลย ถ่ายแล้วอะไรอย่าง
เห็นว่าลุงฉลาดอย่างนี้
ทั้งล้อแม็กทั้งโซ่ทั้งสเตอร์ทั้ง อ่าโซ่น้อย
ตุ้งติ้งหมดเวทมัน ดีจ้ะ
แล้วก็แนวเย็บมันนี่ก็ถ่ายไหมทุกคนเลย อ่าเบิ่งตาช้างคนไรหมดเท่าไหร่
เออ
ใช้กระดาษทราย คือมึงซื้อมาใหม่
เออเป็นแฟนอยู่พวก โจกับสองเซนแปดสี่ โลสี่ ลงทุนแปดสี่ สี่แสนห้าสิบ สี่ โลกับหกสี่ สี่โลน้อย น้อยแสนห้าสิบพัน โอ้ซีรถไทยแสนห้าสิบ
อืม
ของแท้
อืม อันนี้อีกทุกคนนี่ ตัวที่รถไถตัวนี้มาใส่รถไถ
เหยียบเลข เหยียบเลขห้าสิบพัน อืมอืม อืม
มึงก็ข้างได้ปวดกามึงได้ลืมไล่ลุบ
สิ้น สิ้น
พ้นค่านี้เลยเว้ย
สิ้นสามสิบพัน เออคนข้าหันและใช้อันนั้นเลยตัดอยู่มันพอดีแล้วก็ใช้ ใช้เสื้อก่อฟางมาดิเนาะอยู่รถ
สิ้นน่ะโชน้อยเนาะ
อืมชิ้นเสื้อน้อยสามสิบ
ลูกย่างลูกแย่ง
บาเบกบาเบกหกสิบ
ท่านเด็ก
วีสเตอร์เป็นหรือไม่ สามสิบพัน
อืม บีสเตอร์
อืม เยอะหลายวงห้าสิบคือน้ำเพชรป่ะ
แล้วแต่ตูสิไล่ได้
เฮ็ดตอนนั้นจะเลยวะเป็นสองวงบ่ได้ยินเน็ตวะ
เออ
เศษรถเลยวะ
เป็นอ่าเฮาก่อนนี่นะ
สี่เศษบ่จ้ะ
เป็นเพิ่นนี่เป็นอ่าเบรกแล้วก็บี ไปเลยเนี่ยบุ อันเย็บมัน ก่อนนี่ ตัวนี้ก็
ล้านสามแสนหกสิบพัน
ล้านสามแสนหกสิบพัน
อืม
ฮะพอดี
ไว้ราคา กันเองแล้วนะไม่ได้ไว้
ล้านสามแสนหกสิบพันนะคนแต่ว่า ไลฟ์บ่ได้สูงคนคนหูจักคนกันเองนะ
เจ็บหนักเติบเนาะ
จ่าย จ่ายค่ารถก่อนทุกคนเลยล้านหมดล้านปลาย สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเจ็ดบาทนี่บ่จุบ
บุจุกบุจุกก็เอากองไว้ก่อน
สิบเอ็ด
พอเราเอากองไว้ก็แล้วเลยมีแนวกินเลย
สิบสองสิบสาม อ่ะให้
อืม
ซีซีเลยบ่ทอนก็ยาก
อืมขอบใจขอบใจ
ขอบใจตัวละลาย
เออขอบใจกัน
อืมล้านสี่ อ่ะวันนี้จะเดินทางกลับกลับบ้านบัดนี้
เออเอาโชคดีโชคดี
ค่อยค้ำลงแรง
พอดีเมื่อจำนี้พอดีแวะกันยังบ่ค้ำไปเลยได้ แต่มีมึงแวะได้
มีมีบ่อนแวะได้
อืม
มีแต่กลับบ้านเลยเด้
เอาบ่คงเลย
ฮะ
เอาบ่
มันบ่เลยเฮ็ดเพิ่น ทางกลับบ้านทุกคน เพราะว่า เว้นนี่ก็ใกล้สีคำๆแล้วทุกคน ค่อยค้ำลงแรง เดี๋ยวมีลมมาทางทิศเหนือนะทุกคน คล้ายกับว่า ฝนมดทุกคนนั่นคือฝนมด ลมโหยๆมาจาก จากทิศเหนือ นะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านฮอดเฮือนทุกคนเลย ยังทำน้อย เฮ็ดเพิ่นนี่ ฮะ ว้าที่ไปเหลือบ่อนมุมนุ่มมุมหมอกมันนี่เบิ่งหัน เปิดถือหน้าแล้วนี่ ฮะ
ยินไหมนะ
โอ้ยมุมหมอกมันนี่ ฮะ โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อืม อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันเข้าตาน้อง
เฮ็ดเบิ่งนี่แรงๆห่าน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  ฮะ โอ้ยหายก็แค่อีนี่มุมหมอกนี่ แค่ได้นี่ใดลุกไหมย่าไหมเห็นไหม อาบน้ำไหม
เอาได้มาหามย่าเฮ็ดลูกย่าเฮ็ด
โอ้ว้าวเมียดื้อหมอนี่เบิ่ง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 
กินมา
เอามามาทุกคน มาฮอดก็กินข้าวได้บัดนี้นะ ข้าวกับส้มหมูป่าทุกคนนี่ ส้มหมูป่าครับน้อย เออ เอาเกาะเกาะเกาะชื่อเอ่อชื่อกระตุ้นอันนั้นครับ เอาด้วยมาใช่ อันนี้กระต้มเครื่องท้องมันทุกคน
ยังกินได้แล้วครับ
แต่เมื่อคืนนี้ก็ มาแล้วก็ ทีมงานบ้านเฮาแหละไอ้น้องปักโพกมากินน้ำแล้วก็แบ่งกัน แบ่งไอ้น้องกิน แต่บ่ได้ถ่าย รายละเอียดชื่อพี่น้องเบิ่งกินโทรศัพท์กะอันกล้องกับเบิดแบตทุกคนนะ เนาะ มามา กินข้าวของเขา อืมเปลี่ยนมาทำ อืม
Bayam นะ
อืม เริ่มเข้าเชือกไปทุกคนนะ อืม ก็กำมาเพชรดิบทุกคน อืม
อันเอ้ยเห็นก็
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เด็ก
ลงมือแล้วเนี่ย
เออกินนะ น่ะ อันนี้ก็ พอเรานั้นมาเฮือกินกบ
หืม
พอเราหามาเฮือ
เออกบมือ น่ารักครับ แล้วแต่แรงเลย เออ อืมเอิ้นเอิ้นพอมันเข้า อืม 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 อืมอืม
เดี๋ยวอย่าพาเอาในตุ้ยเนี่ยมันพามากินมาเลยเธอไปเที่ยวเฮ้ย
อืมอ่า
มันพามากินมาเลยกู เออ
เออปลาพง
กระพงกับสองห้องในตุ้ยกับสองห้องเธอไปที่กินไม่คนละห้อง
เฮิรนนั้นเลยเฮิรนมาบุญเลย
เธอมาบูที่บอก
อืม
ยังเท่านี้
แล้วมันเป็นคุกกับพูดห่อเอา มันหลายบอนเนี่ย
มันจะช่วยไปแกะอีละมาห้ามกัดได้ช่วยนะอีดาวลงไปให้ของคนกัดมาละ นี่เขากัดยายๆอยู่นี่นี่เช่แล้วนี่เช่
กินข้าวแรกกันยัง
จมหมูจมหมู
มากันแรงมา
หกห่อไปยังสี่ห่ออ่ะ
ต้มหมูป้า
เธอที่ถือฮะ
มันจะพัดดินเหรอ เฮ้ยเสียงกูอืม นี่ครับใช่ปะ
เอากล้องเอาไว้ก็ โมโก้โมโก้
เอ้ยอย่ามาชกไปเองนะ คำนึงมาชกมกนะ
อืมจ้อยเพิ่มจ้อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อะไรมันมี
เฮ็ดเสื้อได้เหมือนกัน
เอา กินน้ำลังพวกกินน้ำลังกินน้ำลัง
มามาพี่น้องกินข้าวแรง
มาก้อนกินก้อน
ต้มหมูบ้า
ต้มหมูแล้วก็
หมองมัน
ต้มไส้หมูนี่
หมองมันนัวฮะ
มกขมองหมูพี่น้อง อันนี้ชมหมูปิ้ง
อันนี้ส้มมันอันนี้กระมกขมองมัน
อันนี้ไส้มันนี่
เป็นไหวเนาะ สีมือนะกูเห็น
อืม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 
แต่แต่แรกนี่เป็นมือกองเฮ้อ